โอเค สวัสดีครับผมช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็น MacBook Pro สิบสาม นิ้วนะครับ โมเดลเป็น เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด นะครับ จะไม่มี Touch Bar นะครับ ตัวนี้มาในอาการประจำรุ่นนะครับ ก็คือในส่วนของตัวแพร์ backlight หักนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยสามารถเปิดจอได้แค่ สี่สิบห้า องศานะครับ ก็คือองศาได้แค่นี้นะครับ พอเราเปิดสุดเนี่ย ตัวหน้าจอก็ค่อย fade แล้วก็ดับไปนะครับ เอ่อ เกิดจากตัวแพร์ backlight นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ มันหัก เวลาเราองศาจอที่อยู่ เอ่อ สี่สิบห้า องศานะครับ มันจะไม่ได้งอมากนะครับ แต่พอเราเปิดไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะหักนะครับ สังเกตว่าจะ
ฮัลโหลค่ะพี่ไก่ยังไม่ต้องเข้ามาออฟฟิศนะคะ
จะมี รอยหักอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาเครื่องมาให้แกเคส
อ่านี่นะครับ จึงทำให้ตัวหน้าจอเนี่ยมันมืดนะครับ ภาพก็เลยไม่เห็นนะครับผมก็
ยังไม่ต้องเข้ามา
ตอนนี้ผมก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมเทสให้ดูนะครับโอเคนะครับ ก็ตอนนี้เปิดหน้าจอสุดได้แล้วนะครับ จากตัวทีเปิดได้แค่นี้นะครับ ตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับผม จบงานนะครับ ส่วนการปรับลดแสงนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้องนะครับ กล้องก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับผม สำหรับท่านใดนะครับ ที่มีเครื่องนะครับ MacBook Pro นะครับ เปิดจอได้แค่ สี่สิบห้า องศานะครับ สามารถส่งให้ Smile ไอ ที Service ซ่อมแล้วแก้ไขให้ได้นะครับผม แล้วก็ก่อนจากกันไปผมขอฝากร้านไปด้วยนะครับ ตอนนี้มี สิบ สาขาแล้วนะครับ ลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนก็สามารถเข้าใช้บริการได้ทุกสาขาเลยสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ